สวัสดีครับ ใส่บาตรยามเช้านะครับ สำนักสงฆ์แสงสุบินวนารามครับ ครับเช้านี้ก็ใส่บาตรพระสงฆ์สองสำนักนะครับ วัดนางศิลาและสำนักสงฆ์แสงสุบินวนารามนะครับขวัญตัวแสบนะครับทำบุญใส่บาตรรับพรครับจากนั้นเราก็จะไปปล่อยปลานะครับ ตามสเต็ปศีลทานศีลภาวนานะครับ ปล่อยปลาดุกของชลประทานเขาย้อยนะครับ 2 กิโลกรัมนะครับปลาหน้าเขียงนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ